ฮะหวัดดี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋าหนูอธิบายได้ คือ หนูก็เจ้าหญิงเหมือนกัน
เดี๋ยว อะไรนะ
จริง เจ้าหญิงวาเนโลปี้วอชวิสแห่ง ชูกลอชวอชวิชเชส พวกพี่ต้องเคยได้ยินแล้ว ถ้าไม่เคยได้ยินก็เฉยตายเลย
แล้วเธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนล่ะ
แบบไหนเหรอ
มีเส้นผมวิเศษไหม
ไม่
มือวิเศษ
ไม่
พวกสัตว์คุยกับเธอหรือเปล่า
ไม่
โดนมายาพิษล่ะ
ไม่
คำสาป
ไม่
ลักพาตัวตกเป็นทาส
ไม่พวกพี่โอเคเปล่าจะให้เรียกตำรวจไหม
ฉันเดาว่าเธอต้องไปตกลงกับแม่มดทะเลให้เขาเอาเสียงเธอไปเพื่อแลกกับการได้เท้ามนุษย์มาทั้งสองข้างอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ น่ากลัว ใครจะทำอย่างไรอ่ะ
เธอได้จุมพิษรักแท้ไหม
เอ้ยจะอ้วกอ่ะ
มีปัญหากับพ่อหรือเปล่า
หนูไม่มีแม่ด้วยซ้ำ
ไม่มีเหมือนกัน
และสำหรับคำถามตอบได้ล้านแตก คนคิดเอาว่าปัญหาต่างๆ ของเธอจะหมดไป ถ้ามีผู้ชายกล้ามใหญ่โผล่มาช่วย
ใช่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
เธอนี่แหละเจ้าหญิง ใครตัดชุดให้ ฉันไม่เคยเห็นชุดแบบนี้มาก่อนเลย
อ๋อ ชุดเก่าเนี่ยเหรอ
ฉันอยากมีชุดอย่างนี้บ้างจังเลย
ฉันก็ด้วย
เหมือนกัน
ชุดสวยสุดๆเลย
ฉันก็อยากได้นะจ๊ะ
ฉันสั่งหนูตัดให้ละกัน รักชุดแบบนี้จังเลย ต้องชมเจ้าหญิงวาเนโลปี้ ราชินีแห่งความสบาย
ในบรรดาของกิ๊บกูดเก๋ไก๋ในโลกนี้ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้ใส่ มันเรียกอะไรนะ อ๋อใช่ เสื้อยืด ใจฉันมันยังเคยใฝ่ฝันได้สวมเสื้อยืด
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
เขาร้องเพลงไง
ใช่ แต่อยู่ๆมันก็มีเสียงเพลงกับสปอตไลท์แล้ว นี่ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
มันจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหญิงร้องเพลงถึงสิ่งที่ใฝ่ฝัน
หนูไม่เคยเห็นได้แบบนี้สักที ไม่นะ ไม่เคยสักครั้ง
เธอลองดูหน่อยไหมล่ะ จริง ๆ แล้วเธอต้องการอะไร ร้องเป็นเพลงเลย
โอเค เออ ได้ ร้องได้สิ คิดก่อน
พวงมาลัยพวงมาลัย แน่นอนอยากได้สิ พวงมาลัยดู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 วับ
โอ้ มีปริศนาให้ไขเยอะนะ แล้วพวงมาลัยที่เธอร้อง เป็นคำเปรียบเทียบใช่หรือเปล่า
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่เปรียบเทียบคือหนูอยากได้พวงมาลัยของจริงเลย หนูว่าปัญหาก็คือหนูร้องเสียงเพี้ยนนิดนึง
ก็อาจจะนิดหน่อย แต่บางครั้งเธอจะเริ่มร้องเพลงได้เมื่อเธอไปในที่ที่มีเงาสะท้อน
ที่ได้ผลกับพวกเราบางคน คือต้องไปหาน้ำอะไรก็ได้ แล้วจ้องมันเข้าไป
อะไรนะ
อ๋อใช่ ฉันจ้องบ่อน้ำอธิษฐาน
ส่วนฉันจ้องทะเล
รางน้ำมา
ฟองสบู่
เดี๋ยว แปลว่าถ้าหนูไปจ้องน้ำอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ ต้องน้ำที่มันสำคัญ
ใช่ แน่นอน น้ำที่มันสำคัญ เมื่อหนูจ้องน้ำที่มันสำคัญ แล้วอย่างน่าอัศจรรย์หนูก็เริ่มร้องเพลงถึงสิ่งที่ใฝ่ฝัน
แน่นอน
อ๋อเหรอ แต่หนูไม่เอาดีกว่าพี่ๆขอบคุณนะ
5 นาทีนะเจ้าหญิง เกมคุณคือเจ้าหญิงดิสนีย์คนไหนจะเริ่มได้อีก 5 นาทีนะ
โอเค ขอบคุณ
ฉันว่าเราต้องกลับไปใส่ชุดราตรีแล้วล่ะ
ดีใจที่ได้พบเธอนะวาเนโลปี้
และขอให้โชคดีพบเพลงที่เป็นของเธอ
ขอสบายให้โชคดีสุข ไปไหนน้ำตาหลั่งไหลมาไหนไม่มีนะ เจอใหม่กันละสาวน้อย
อ่าฮะเขาพูดอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
ไม่มีใครเข้าใจหรอก
เขามาจากสตูดิโออื่นนะ
อ๋อ